เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย NBT ได้จัดทำสารคดีเฉลิมพระเกียรติด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ วันนี้ขอเสนอพระมารดาแห่งไหมไทย และอัคราภิรักษ์ศิลปิน
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง มีพระมหากรุณาธิคุณต่อประชาชนชาวไทยในหลายด้าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งทรงงานด้านการอนุรักษ์ งานศิลปหัตถกรรม ภูมิปัญญาไหมไทย และด้านการอนุรักษ์งานศิลปะของแผ่นดิน ให้เจริญรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่อง สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงให้ความสำคัญในการสร้างอาชีพเสริมเพื่อแก้ปัญหาความยากจน แก่ประชาชนชาวไทยที่อยู่ห่างไกลในชนบท ซึ่งส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ทรงส่งเสริมอาชีพการปลูกหม่อนเลี้ยงไหม และอาชีพด้านหัตถกรรมการทอผ้าไหมลวดลายต่างๆ มาตั้งแต่ปี 2513 อันเป็นที่มาของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ โดยพระองค์ทรงฉลองพระองค์ด้วยผ้าไหมไทยในทุกโอกาสเพื่อทรงเป็นแบบอย่าง และได้พระราชทานสัญลักษณ์นกยูงไทย ให้เป็นเครื่องหมายรับรองคุณภาพ ผลิตภัณฑ์ผ้าไหมไทย 4 ชนิด ได้แก่ ตรานกยูงพระราชทานสีทอง สีเงิน สีน้ำเงิน และสีเขียว ด้วยพระราชวิริยะอุตสาหะในการทรงงานด้านหม่อนไหมทำให้เกษตรกรผู้เลี้ยงไหม ทอผ้าไหม ได้มีอาชีพที่ยั่งยืน มีรายได้พึ่งพาตนเองและเลี้ยงดูครอบครัวได้ จนเป็นที่ประจักษ์ทั้งในประเทศและนานาอารยประเทศ โดยเมื่อปี 2545 คณะกรรมการหม่อนไหมระหว่างประเทศ ได้ขอพระราชทานทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย รางวัลหลุยส์ปาสเตอร์ แด่พระองค์ ในฐานะทรงเป็นผู้ที่ศึกษาพัฒนา และทำคุณประโยชน์อย่างยิ่งต่อวงการหม่อนไหมไปสู่ประเทศต่างๆทั่วโลก สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงทำนุบำรุงงานศิลปะไว้เป็นสมบัติศิลป์แห่งแผ่นดินไทย ทรงอนุรักษ์และฟื้นฟูงานศิลปะที่ใกล้จะสูญสิ้นให้กลับคืนมา โดยพระองค์ทรงริเริ่มให้มีการศึกษาค้นคว้า และทำนุบำรุงงานศิลปะโบราณ ไม่ว่าจะเป็นสถาปัตยกรรม ประติมา ถวายพระราชสมัญญา อัคราภิรักษ์ศิลปิน ซึ่งมีความหมายว่า ศิลปินที่ยิ่งใหญ่ผู้ปกปักรักษางานศิลปะ เพื่อจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ชาติไทย และให้ประชาชนได้น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ